เชอ เชอขา หันหน้ามาหาพ่อหน่อยลูก
เสี่ยวนั่นวะ
เชอจ่ายตังก่อนลูก จ่ายตังก่อนลูก มาจ่ายตังก่อนลูก จ่ายตังก่อน ไปไหนลูก เชอลูก ไปไหนลูก เชอขา ให้หมาลูกให้หมา เชอ